ครูตี๋ครับมีผู้ชายที่ไม่สนใจเลเวลผู้หญิงไหมคะหรืออาจจะสนน้อยมากๆส่วนตัวคืออยากได้แฟนที่คบกันเพราะรักเพราะเอ็นดูกันจริงๆไม่อยากให้ชีวิตคู่ดูเหมือนเกม มีวิธีดูผู้ชายที่เข้ามาแบบจริงใจไหมคะโอเคครูตี๋จะบอกเลยนะเรื่องไม่มีเกมอ่ะไม่มีอยู่จริงและคำว่าไม่สนเลเวลอ่ะไม่มีอยู่จริงเช่นกันสนหมดแม้แต่ตัวเราเองเราก็สนเลเวลผู้ชายลองผู้ชายเลเวลต่ำศักยภาพต่ำเราก็ไม่เอาเช่นกันและเช่นกันกรณีถ้าเขาเลเวลสูงดูนะเราสนใจผู้ชายเลเวลสูงกว่าเรามากๆเนี่ย แล้วผู้หญิงคนอื่นสนใจไหม อ่ะลองคิดดูจินตนาการตามนะ ใช่แล้วไปดูความจริงว่าใช่ไหมก็ใช่และเมื่อเป็นอย่างนั้นผู้หญิงจะทุกคนจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นรักฉันเพียงคนเดียวซึ่งเราก็ทำนี่คือเกมหนึ่งอย่างที่เราเล่นกับผู้ชายก่อนแล้วนะแต่กรณีอย่างที่เราต้องการยกตัวอย่างมาเนี่ยคือเราต้องการผู้ชายที่ มีคุณภาพสูงแต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณภาพ ถ้าเราเจอผู้ชายประมาณนี้นะข้อแรกใช่เราเจอของดีข้อที่สองเราเจอแกล้ง เป็นไม่รู้ค่าตัวเองเข้ามาอ่อนแอใส่เข้ามาทำเป็นดีทุกอย่างรักเดียวใจเดียวเต็มที่เลย สุดท้ายแป๊บหนึ่งลายออกเขาก็กลับไปเป็นที่เดิมเขาแค่แกล้งเพื่อที่จะรักเราแกล้งที่จะไม่เล่นเกมใส่เราแต่การแกล้งนั้นมันคือเกมที่ซับซ้อนและมันซ้อนเกมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวเราเองหรือฝั่งผู้ชายเล่นเกมทั้งสิ้น แล้วผู้ชายจะสนใจเราได้ยังไงอะลองดูนะเลเวลต่ำก็พยายามเล่นเกมทำความดีกับเราเพื่อให้เราไปสนใจเขาถูกปะผู้ชายเลเวลสูงเกินไปถ้าเขาไม่มาหยอดไม่อ่อนแอใส่เราไม่เล่นเกมใส่เราเราก็ไม่เอาเขาอยู่ดีเพราะเหมือนจะเข้ามาหลอกเขามาบอกว่าเออจริงๆก็ไม่ได้รักเดียวใจเดียวหรอกนะครับแต่ว่าอยากจะมาเซ็กด้วยสักสองสามครั้งพอเบื่อแล้วเดี๋ยวผมก็ไปอย่างนี้เราให้เซ็กไหม ไม่เขาก็ต้องเล่นเกมเนียนเหมือนรักเดียวใจเดียว get ตรงนี้นะโอเคมาต่อกันที่ว่ามีวิธีดูผู้ชายที่เข้ามาแบบจริงใจไหม เวลาคือตัวพิสูจน์เวลาคือตัวคัดกรอง bad boy แล้วก็พวกเจ้าชู้ออกไปอาจจะสัก สองสาม เดือนมีน้อยมีจำนวนน้อยที่มีความอดทนหรือเก็บสต็อกมากๆหกเดือนหนึ่งปีสองปีเขาก็ยังคงอยู่แต่เขาอยู่แบบสต็อกเขาเยอะเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะมาต่อ ดูเวลาสัก สองถึงสาม เดือนอ่ะดึงเวลาในการให้เซ็กส์อันนี้พูดถึงกรณีผู้ชายเลเวลสูงที่เข้ามาหยอดนะผู้ผู้ชายเลเวลต่ำเราไม่ได้ให้เซ็กส์อยู่แล้ว หรือพวกนั้นเราก็จะเกมใส่ตามตามธรรมชาติเราเลยเราก็จะเกมอยู่แล้วจริงๆถ้าถ้าท่านมาวัดกันเลเวลเท่ากันนะผู้หญิงอย่างเราอ่ะเกมเก่งกว่าอ่า แล้วก็ เรื่องเวลาเสร็จดูเรื่องการลงทุน ถ้าเวลาเยอะแต่ยังไม่ลงทุนไม่นับ แต่ถ้าลงทุนแล้วเวลาน้อยก็ไม่นับ ต้องมีการลงทุนไปมาหาสู่วันสำคัญอยู่กับเราได้ ใช้เวลาระยะหนึ่งไม่ต้องเยอะสามเดือนหก สามเดือนสี่เดือนเนี่ยเราจะเริ่มมีวันสำคัญวันเกิดวันนู่นนี่นั่นเขาพาเราไปเจอเพื่อนฝูงเขาไหม เขาพาเราไปเปิดตัวเพิ่มขึ้นปะเขาลงทุนกับเราไหมวันเกิดเราวันเกิดเขามี อะไรเพิ่มเติมไหมลงทุน ใช้เวลากับเราหรือเปล่าเวลาสำคัญมากเพราะผู้ชายเลเวลสูงอะเงินเขาผลิตแบบว่าสกิดนิ้วว่าแบบเอ้ยวันหนึ่งก็ได้แล้วสองสามพันบางคนเป็นหมื่นรายได้เดือนหลักแสนเงี้ย เขาผลิตเงินได้เขาเสกได้แต่เวลาไม่ได้นะ อย่าลืมนะคิดคิดตามครูตี๋ดีๆนะ ผู้ชายที่มาอยู่กับเราเขาจะไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นไม่ได้และเช่นกันถ้าผู้ชายที่ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เขาอยู่กับเราไม่ได้เขาจัดลำดับความสำคัญแล้วเราสำคัญน้อยกว่าเราโอเคอยู่ตรงนี้ไหมไม่โอเคเดินออกมาถ้าโอเคแบบอารมณ์แบบประมาณประมาณว่า ฉันเป็นตัวเลือกนิดนึงสำหรับผู้ชายแม่งที่มันอัลฟาจริงๆคุ้มอยู่ต่อเล่นเล่นเกมลุยต่อแต่ถ้าไม่คุ้มถอยออกมาแล้ว ล็อกสถานะผู้ชายหรือเล็งอ่าเลเวลผู้ชายที่ ต่ำกว่านั้นสักหน่อยนึงเกมน้อยกว่านั้นสักหน่อยนึงเราจะมีโอกาสได้คู่ครองมากกว่าเข้าใจตรงนี้นะโอเคก็ หลักๆของผู้หญิงไม่มีอะไรมากอ่ะดึงเวลานิดหน่อย แล้วก็คือพูดตรงๆนะเวลาเราเจอผู้ชายเลเวลสูงอะเกมเราจะหายอัตโนมัติคือสัญชาตญาณเราต้องฝืนนิดนึงคือเราจะแบบพุ่งเข้าไปหานี่คือของฉันรักแท้จริงๆเราโดนเกมเราจะถูกหลอกง่ายมากเพราะว่า คือคนเลเวลสูงอะ มันเก่งมันเจ๋งไม่งั้นมันจะเลเวลสูงได้ไงเข้าใจตรงนี้บ้างโอเคคือเขาเป็นของดีมันเลยดึงดูดเราเข้าไปอัตโนมัติ ก็หลักๆเท่านี้นะดูแค่เวลาและการลงทุนการลงทุนในที่นี้ไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวแต่จะต้องเป็นอ่า สิ่งของอื่นที่ไม่ใช่เงินและเวลาเพราะเวลาสำคัญมากผู้ชายเหล่านี้เวลามีค่ามากกว่าเงินสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไป